Techsauce, sparking innovative thoughts. In-depth executive insight from leading companies on how to manage challenges of a rapidly changing world. This is Exec Insight.
สวัสดีค่ะ พบกับอรนุชเลิศสุวรรณกิจหรือมิหมีในรายการ Techsauce Podcast ค่ะ กับตอนที่ชื่อ depa แผนพลิกฟื้นประเทศไทยด้วยเทคโนโลยีและความร่วมมือกับ Tech Startup ไทยนะคะ เราจะไปพูดคุยกับดร.ณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือที่เรารู้จักกันดีในนามที่ชื่อว่า depa ค่ะ ไปพบกับท่านกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอยากจะให้ทางผอ.เนี่ยช่วยเล่าถึง นโยบายค่ะที่ออกมาสนับสนุนผู้ประกอบการรายเล็กค่ะไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพแล้วก็รวมถึงประชาชนทั่วไปด้วยที่เขาต้องพัฒนาเรื่องทักษะดิจิทัลหลังจากที่เจอ crisis อย่างโควิดค่ะ
ครับก็คิดอย่างนี้ตอนแรกเลยที่เราเจอ crisis จากตัวโควิดประมาณเดือนมีนาคมนะ เราก็ทราบกันดีว่า เขาเรียกว่าร้านค้าธุรกิจเองก็ยังปรับตัวไม่ค่อยทันนะครับตอนช่วงนั้นจริงๆมันก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างยากนะเพราะเราจะบอกว่าเราจะไปลงไปช่วยแล้วบอกคุณต้องปรับตัวปรับตัวมันก็คงจะคิดว่า จะปรับอะไรของจะกินยังไม่มีแล้วของจะขายก็ไม่ได้ลูกจ้างไม่รู้จะดูแลยังไงนะ เราก็นั่งรอระยะเวลาว่าสิ่งแรกเลยน่าจะเป็นเรื่องของการให้ความรู้ก่อน ความรู้ถึงวิธีการว่าเราจะทำตัวยังไงกับการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่า ตัวเร่งปฏิกิริยาของ digital economy ที่เกิดขึ้นจากตัวโคโรนาไวรัส 19 นั่นเองนะครับ เวลาเราให้ความรู้เนี่ยมันก็มีตอนแรกเนี่ยหลายๆซอสของข้อมูลเนี่ยมันมาจากหลายๆแหล่งแต่เราก็พยายามทำช่องทาง portal หนึ่งหรือประตูหนึ่งหน้าต่างหนึ่งให้คนไทยไม่มากก็น้อยเนี่ยได้รู้นะครับแล้วก็อาศัยพวกอินฟลูเอนเซอร์พี่ๆน้องๆเนี่ยช่วยกันบอกข้อมูลที่มันเป็น fact and figure ว่าจริงๆแล้วอย่าตื่นตระหนกนะ มันมีวิธีการในการดำเนินการถ้าเราช่วยร่วมกันนะครับสองเมื่อเกิดความเข้าใจมากขึ้นก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่พร้อมยกมือแล้วบอกว่าเฮ้ยผมต้องไปต่อผมมี ลูกมีภรรยามีลูกน้องมีครอบครัวที่ต้องดูแลร้านค้าผมจะต้องไปต่อนะแต่ไปต่อในยุคที่เรียกว่า new normal หรือวิถีชีวิตใหม่นะครับเราก็นั่งดูว่าเอ๊ะถ้าเป็นวิธีการที่ให้เขาไปนั่งทำเองหรือรัฐไปสอนเขาทำเนี่ยมันคงจะไม่ค่อย work แต่มันมีอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังเจอปัญหาของ โคโรนาไวรัสเหมือนกันก็คือพวกสตาร์ทอัพนั่นเอง เราก็บอกให้น้องๆสตาร์ทอัพที่เขามี solution ดีๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวแก้ไขปัญหา pain point ในอดีตในยุคหนึ่งแต่ยุคนี้มันอาจจะบูมขึ้นมาทันทีเลย อย่างเช่นการจัดลำดับการเข้าคิวบ้าง การจัดทำเรื่องของระบบ payment บ้าง หรือแม้แต่เรื่องของการติดต่อกับ local delivery บ้างนะครับ เราบอกเฮ้ยไปจับ matching กัน เอาคนที่พร้อมก่อน ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทั่วทั้งหมด พอคนหนึ่งพร้อมในรูปแบบของประเทศไทยเราเนี่ยมันก็จะมีการส่งต่อ แล้วมันมีเขาเรียกว่ามี success case สมมติน้องมี่อยู่บ้านสามารถขายของได้ สามารถดูแลครอบครัวได้ เลี้ยงลูกน้องได้ เปิดร้านได้โดยไม่ต้องมีหน้าร้านนะครับ ก็ทำให้ตัวเองอยู่รอด พออยู่รอดปุ๊บมันก็จะมีคือเรียกว่า copy development มันวิธีการอย่างนี้มันคือการส่งผ่านในโลกของโซเชียลนั่นเอง นี่คือวิธีการที่depa ทำนะครับ
ก็คือเหมือนการสร้างให้เกิด traction เพิ่มโอกาสให้เขาได้สามารถที่ยืนต่อแล้วก็ไปต่อได้ ค่ะ นอกจากนี้แล้วยังเห็นมีกองทุนด้วยค่ะที่ออกมาเหมือนสนับสนุน
อ๋อก็ความจริงเราไม่ได้เป็นกองทุนหรอก แต่เราก็มีงบประมาณประจำปีที่ช่วยเหลือสตาร์ทอัพอยู่แล้ว เพราะว่าเรามองว่าไอ้ mechanism สำคัญที่จะทำให้ real sector ในเมืองไทยพี่น้องร้านค้าเล็กๆ ที่เขาจะเป็น user เนี่ย มันใช้ถ้ารัฐไปทำนะมันก็จะกลายเป็นภาระของรัฐ แต่ถ้าเกิดว่ามีน้องๆเหล่านี้เขาโตได้เศรษฐกิจมันก็โตยังเห็นว่าบางประเทศเขาเริ่มคิดแล้วว่าเอ้ยถ้าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้มันต้องมีตัว drive เศรษฐกิจหรือ drive สังคมใหม่ น้องสตาร์ทอัพเหล่านี้ในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับนะบางธุรกิจถ้า sector tourism มัน down นะเขาคงต้อง drop ไปด้วย เพราะมัน relate กับ ธุรกิจ sector tourism บางธุรกิจก็บูมขึ้นมาทันที เพราะมันมีความต้องการหรือ demand เนี่ยมันเพิ่มขึ้นโดยกระทันหันหรือเกิด exponential growth นั่นเองนะ ก็ทำยังไงดีให้น้องที่ลำบากด้วยน้องที่ต้องการขยายด้วยก็มีโอกาส เราก็จัด map หัวข้อว่าอะไรนะคือสตาร์ทอัพหรือธุรกิจที่มีไอเดียเหล่านี้นะครับที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ เราก็แบ่งมาเป็นทั้งหมด 3 รอบด้วยกันนะครับรอบแรกเนี่ยเป็นการให้ในเชิงของเริ่มสตาร์ทอัพใหม่ๆเลย หรือเรียกว่าเริ่มจัดตั้งใหม่ๆเลย แต่depa ไม่ได้ grant ทั้งหมดนะครับเขาก็มานั่งคุยกับ VC นั่งคุยกับ Investor ว่าไอเดียของเขาเป็นอย่างนี้ปัญหาคืออะไร แล้วรูปแบบธุรกิจของเขาในปัจจุบันกับอนาคตที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเขาจะทำอะไรได้นะครับก็สมัครมาเยอะเป็นประวัติการณ์เลยนะ ปกติเนี่ยเราเปิดไปน้องๆที่เขาอาจจะไม่ได้มีความสนใจ ตอนนี้มีความสนใจเป็นร้อย ไม่ว่าจะเป็นรายเล็กหรือรายที่มีระยะเวลาการดำเนินงานมาระยะหนึ่ง เขาก็แสดงว่าเห็นความสำคัญแล้วต้องการการที่เรียกว่าเป็นเงินสนับสนุนที่ไปทำให้ working capital เขามีความ สะดวกมากขึ้นคล่องตัวขึ้นนะครับก็เราก็จับ map sector ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เมืองไทยต้องใช้แหละไม่ว่าจะเป็นตัว health tech การบริการทางการแพทย์นะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่สมัยก่อนไม่อยากใช้ไม่อยากพบหมอ แต่เดี๋ยวนี้ก็ใช้วิธีการที่คุยง่ายสะดวกขึ้นเพื่อสร้างความเชื่อมั่น สร้างความมั่นใจนะครับสองก็พวกที่เรียกว่าเป็น logistic delivery นะครับ อันนี้ก็ of course เราก็พูดกันในหลายครั้งว่ามันมีแต่ของต่างชาตินะน่าจะมีของคนไทยบ้างนะครับสามเรามองภาพของการศึกษาคือ EdTech EdTech ไม่ว่าจะเป็นการศึกษานอกห้องเรียน หรือการจัดการห้องเรียนในการที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับเขาเรียกว่ายุค New Normal นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของที่เรียกว่า Tourism ก็คือ Travel Tech สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือสิ่งที่มันเป็นองค์ประกอบของ sector ที่กำลังอยู่ในภาวะของการทรงตัวรอจังหวะแต่กลุ่มนี้ก็บอกว่าการทรงตัวเขาก็เองบางอันก็แย่นะก็แสดงว่าเขาเองก็ต้องหา solution ใหม่ๆเราก็พยายามเติมไอเดียโดยเกินให้เขาเรียกว่าเป็น Angel Fund มากกว่า Angel Fund ก็คือเมื่อผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่งคุณก็อาจจะคืนหรือให้รัฐเนี่ยเข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นด้วยในบางส่วน และในการไปถือหุ้นในบางส่วนเหตุผลเพราะ มันสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนต่อยอดนะครับเพราะว่าการถือหุ้นของเราของ depa เนี่ยไม่ได้หวังกำไรหรือจะบอกต้องมี 50% 49 ไม่เราก็แค่นิดเดียวเองตาม valuation ที่ startup กับเราประเมินร่วมกันนะ เมื่อเขาผ่านมาถึง stage หนึ่งเราก็มี stage ที่2 stage ที่ 2 ก็คือคนที่เขาเริ่ม growth แล้วอันนี้ก็จะไม่ได้เหมือนกับ stage แรกที่เป็น Angel Fund Super Angel Fund เลยแต่ stage 2เนี่ย 50-50 ในมูลค่าที่เราลงไปให้กับ startup stage แรกเนี่ยเราเอา 25% ของเงินลงทุนเท่านั้นเองนะครับที่เรียกว่าเป็น Angel Fund ที่เข้าไปเป็น Recovery เป็นทุนนะครับ อันที่2เนี่ย 50% ของเงินที่เราใส่เข้าไปก็ up to 5 ล้านบาทนะครับก็จะเห็นว่าพี่ๆน้องๆที่อยู่ในวงการมันตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าจะมีความสำคัญขนาดนั้น แต่เห็นว่ากลายเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนเข้ามาแสดงไอเดียกัน ปรับเปลี่ยนธุรกิจกันก็เห็นมิติหลายๆอย่างนะครับทั้ง2อันที่เราปล่อยไป กับอันที่3เมื่อมีการเติบโตเราเห็นว่าเมืองไทยน่าจะเกิดการลงทุนในรูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่ Product อย่างเดียวแต่เป็น Physical แล้วก็เป็นเรื่องที่ based on เขาเรียกว่า Data ค่อนข้างเยอะนะครับก็พูดง่ายๆเป็นเกี่ยวกับ Big Data หรือ Solution ที่เชื่อมโยงกับการพัฒนาหลายพื้นที่ เราก็ปล่อยว่าคนที่พร้อมแล้วใน stage ที่2เมื่อกี้ที่บอกว่าเป็น VC กึ่งๆเนี่ยนะครับแต่ลง 50% ของวงเงินที่ให้ไปสูงสุดไม่เกิน 5 ล้าน ก็มาเป็นเขาเรียกว่า Infra Fund Infra Fund ที่ทำให้ธุรกิจสตาร์ทอัพสามารถกลายเป็นธุรกิจจริงๆจังในการบริการภาคประชาชนได้ คำว่า Infra คือกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานหนึ่งหรือเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่ให้บริการต่อยอดทั้งประชาชนและธุรกิจอื่นนะครับ ตัวอย่างเช่นเรื่องของการทำ Big Data ทางด้านของทำ Social Listening เราก็เปิดนะว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องสำคัญแล้วเพราะว่า Voice of Consumer หรือ Voice ของประชาชนเป็นเรื่องสำคัญ แล้วมันก็เปิด Open API เอกชนทำเอกชนเปิด Open API ให้รายอื่นๆเอาไปใช้ในการที่จะพัฒนาธุรกิจต่อยอดพี่ว่าก็เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีอีก portal หนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่เข้ามาช่วยเหลือทางผู้ประสบ ภัยนะคะก็คืออย่างไทยไฟโควิดค่ะอยากจะให้ผอ.ช่วยเล่านโยบายเกี่ยวกับรายละเอียดของโครงการนี้นิดนึงว่าที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็ next step หลังจากนี้มองไว้ว่าอย่างไรบ้างค่ะ
เรามองอย่างนี้ตอนเริ่มแรกเลยที่บอกว่าคนยังไม่ค่อยเข้าใจใน portal นั้นเนี่ยเราก็นั่งคิดว่าเอ๊ะเราก็จับมือกับทั้ง Techsauce เองนะครับแล้วก็หลายๆคน Tellscore เอง Wisesight หรือแม้แต่ Investor เฮ้ยมันน่าจะมีที่ช่องทางในการ สื่อสารนะเพราะนั้นเราก็สร้างขึ้นมาเป็นเรียกว่า Thai Fight COVID นะครับ Thai Fight COVID เพื่อให้ต่างชาติเนี่ยได้รับทราบด้วยว่าสถานการณ์เมืองไทยเป็นอย่างไรนะครับ ไอเว็บไซต์นี้หรือเป็น portal นี้เนี่ยมันเป็นการสื่อสาร one way one way หมายความว่าเราให้ข้อมูลที่เป็น fact ที่เกิดขึ้นจากภาครัฐนั่นคือข้อที่ 1 ก็คือการสรุปข่าวน้องๆเราใน depa เนี่ยก็ช่วยกันทำเขาเรียกว่าสรุปเนื้อหาสาระแล้วเอาขึ้นไปให้นะครับสองเราไปนั่งฟังดูว่าในกลุ่มที่ในโลกของดิจิทัลเนี่ยหรือโลกของโซเชียลต่างๆเนี่ยเขาพูดอะไรกันหรือว่าใน Twitter Instagram หรือแม้แต่ใน Facebook เขากังวลเรื่องอะไร เราจะได้มาตอบโจทย์สิ่งเหล่านั้นนะครับ การที่ 3 คือการรายงานข้อมูลสถิติที่เป็นสถิติแหละไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากทางกระทรวงสาธารณสุขว่าวันนี้มีคนติดเท่าไหร่ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ช่วยกันความจริงปกติก็มีช่องทางของภาครัฐรัฐบาลอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็บางคนก็อาจจะไม่ได้ฟังช่องนั้น ก็มาฟังช่องนี้ก็เหมือนกันตัวเลขเดียวกันนะครับ ต่อมาเมื่อผ่านช่วงที่เราให้ข้อมูลเหล่านั้นเรียบร้อยนะครับเราคิดว่า feature ของ Thai Fight COVID เนี่ยน่าจะมีเรื่องของการทำงานด้านอื่นด้วย เช่นเราอย่างที่บอกว่าคนบางคนก็ทำงานอยู่บ้าน แต่บางคนก็ตกงานเลยนะ หรือบางคนก็ปิดกิจการไปหาอาชีพใหม่ มันน่าจะมีเรื่องของการให้โอกาสทางด้านของ job นะครับ เราก็เลยเอาตัว feature ใหม่ใส่เข้าไปที่เรียกว่า Job D to You Job D to You ก็คือ job ดีๆเนี่ยนะครับ แต่เป็นคือ Job Digital to You นะครับแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ปิดเฉพาะ เขาเรียกว่า Digital Skill นะ ก็พยายามดูจากเพื่อนๆพี่น้องภาคเอกชนนี่แหละ พี่ๆน้องๆ ใครที่ธุรกิจยังไปได้อยู่ ใครที่เป็นธุรกิจที่ยังต้องการคนอยู่ ช่วยเอา job ที่คุณกำลังตามหาหรือระบบ Recruitment เนี่ยมาให้เราทราบหน่อย ซึ่งเราจะได้ช่วยกันเผยแพร่ให้คนไทยเนี่ยได้เข้าถึง บางครั้งเขาอาจจะคิดว่าตัวเองมี skill เขาจะได้เข้ามา map ทำงานได้เลย แต่ถ้าเขาไม่มี skill เขาก็สามารถที่จะไป upskill ตัวเองได้นะไม่ว่าจะเป็น upskill กับ depa หรือ upskill กับใครก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเติมอีกช่องทางหนึ่งเข้าไปใน Job D to You ด้วยว่า ถ้ามีหน่วยงานไหนกำลังทำ upskill ก็ใส่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทางมหาวิทยาลัยทางเอกชน เป็นใครก็แล้วแต่ ช่องทางนี้ก็เลยกลายเป็นทั้งคนเข้ามาดูว่าใครกำลังเปิดรับงานบ้างนะตอนนี้ก็มีเกือบเกือบประมาณสักเกือบหมื่น job แล้วนะ เพราะส่วนหนึ่งก็มาจากเอกชน 4,000 job อีกส่วนหนึ่งมาจากของภาครัฐทำอีก 6,000 job นะครับ ก็คือทำให้คนไทยมีโอกาสมากขึ้นนะครับก็ยังทำกันต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการทำงานโดยทรัพยากรของเราเอง เพราะก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้คนไทยเนี่ยมองเห็นโอกาสนะถึงแม้จะเป็นโอกาสอันเล็กน้อยในช่วงที่ผ่านมา แต่ก็ยังมีโอกาสอยู่ในการพัฒนานั่นเอง
ค่ะ ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าวิกฤตนี้มันจะอยู่ยาวนานแค่ไหนนะคะ แล้วก็มันจะเกิดกี่ระลอกก็ไม่ทราบเหมือนกัน ทางผอ.มองว่าคน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐเองหรือเอกชนเองเนี่ยควรเตรียมพร้อมอย่างไรเพื่อป้องกันจะเขาเรียกไม่ลดความเสี่ยงแล้วกันนะคะว่า
<laughs> ครับ
โอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ
ครับ พี่มองอย่างนี้ว่าข่าวดีก็มีนะครับตัวอย่างเช่นทางจุฬาเองเนี่ยมีวัคซีนที่เกิดขึ้น แล้วก็เริ่มทดลองกับสัตว์เนาะ อีกหน่อยเนี่ยมันก็จะกลายจาก animal test มันก็กลายเป็น ทดลองกับคนคิดว่าคงจะมีข่าวดีในอนาคตอันเร็วนะครับแต่เพิ่นช่วงระยะเวลานี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คนเข้าๆออกๆมันต้อง base อันสองอย่างนะเราปิดประเทศไปเนี่ยมันก็เกิดเฉพาะใน domestic consumption การดำเนินงานที่เป็นธุรกิจท่องเที่ยวก็น้อยเพราะนั้นเงินสะพัดมันก็ยากนะ ข้าวยากหมากมันก็ไม่แพงหรอกแต่ว่ามันจับจ่ายใช้สอยกันลำบากหน่อยภาวะตึงตัวก็คงมี พี่ว่าสิ่งที่เราควรจะต้องทำเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการทำ caution นะถ้า caution ก็คือเฝ้าระมัดระวังอะไรที่มันจำเป็นในการลงทุนเนี่ยก็ลงทุนเพื่อทำให้ธุรกิจมันต่อยอดในยุค New Normal ตัวอย่างเช่น การลงทุนในการแสวงหาโอกาสใหม่ทางการตลาด สมัยก่อนเราอยู่โลก physical แต่ถ้าเราลงทุนอีกอันนึงในการทำโลกเรียกว่า non physical เนี่ยหรือเป็นแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ต้องไปลงทุนสร้างเอง แต่เอาตัวเองไป plug in กับระบบที่เป็นแพลตฟอร์มทางด้านดิจิทัลเนี่ยก็สามารถทำให้ตัวเองนั้นมีโอกาสทางการตลาดเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับกับอันที่2เนี่ยมันคือการที่จะต้องมานั่งดูว่าอะไรที่มันสามารถทำ cost reduction ได้ คือการลดต้นทุน ลดต้นทุนนี้อาจจะต้องคิดถึงเรื่องของการลดต้นทุนในเชิงของ man หรือคนไว้ที่หลัง นั่นคือทรัพยากรสำคัญถ้าเขาจำเป็นนะครับ แต่ลดต้นทุนในสิ่งที่มันเป็นตัว loss ในกระบวนการต่างๆ ลดต้นทุนในสิ่งที่มันทำให้ธุรกิจนั้นมันเกิดการเสียทั้งเวลาและเสียทั้งต้นทุนของตัวสนับสนุนผลิตภัณฑ์หรือการบริการนั่นเอง สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราอยู่ในช่วงของการที่เรียกว่า caution ก็คือเฝ้าระมัดระวัง ตัวเองนะครับ พี่คงไม่กล้าบอกว่าเอ้ยวันนี้ควรจะต้องปรับปรุงตัวในการใช้พวกระบบตัว web conference หรือว่าการใช้ตัว video conference หรือการทำ ERP ในบ้าน ขนาดนั้นมันคือขึ้นอยู่ความพร้อม ความพร้อมก็คือตัวความแข็งแกร่งทางการเงิน และการต้องการการปรับตัว ผมคิดว่าทางรอดเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ในตัวสายเลือดนักธุรกิจทุกคน แต่วันนี้นักธุรกิจต้องมองภาพว่าถ้าเราจะไปต่อกับการลงทุนในอนาคตกับโอกาสในอนาคตเราน่าจะอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังนะครับ การเฝ้าระวังนี้อาจจะมีอยู่ประมาณสัก 1-2 ไตรมาส การดูทิศทางทั้งเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศนะครับ การดูทิศทางภาพรวมเศรษฐกิจของทั้งโลกนะครับ การดูการเฝ้าเขาเรียกว่าดูอย่างใกล้ชิดจากข้อมูลที่เรียกว่า customer behavior ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปหรือ buyer นั่นเองนะ ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เราเอามาคิดกับการ caution เมื่อกี้ว่าเราจะขยายตลาดยังไง มองหาโอกาสใหม่ โอกาสใหม่ไม่ได้อยู่ในโลก physical แล้ว แต่โอกาสใหม่มันเป็นการมองภาพกว้างแล้วว่าจะทำไงสินค้าเรามันอยู่ใน มือบริโภคที่สะดวกรวดเร็วที่สุดนะครับแล้วต้นทุนของธุรกิจนั้นมันอยู่ในภาวะที่รับรองได้รับได้นั่นเองรับได้ก็คือเหมาะสมกับการทำธุรกิจในยุคใหม่นะ
ค่ะ ทีนี้อยากจะ shift มาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ Smart City ค่ะผอ.ครับนโยบายของมีโครงการต่างๆที่สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของ Smart City ค่ะ มองเห็นโอกาสในความร่วมมือระหว่าง Startup แล้วก็ภาครัฐอย่างไรบ้าง เพื่อจะ turn ให้เมืองของเราเนี่ย smart ตามชื่อเลยค่ะ
<laughs> คนก็พูดคำว่าเมืองอัจฉริยะความหมายคือเมืองน่าอยู่นะครับโอกาสของสตาร์ทอัพเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลยนะในอดีตตั้งแต่เราทำโครงการ Smart City มาเราคิดเสมอว่า ถ้าเมืองจะน่าอยู่ต้องพัฒนาโดยคนไทย พัฒนาโดยภาคธุรกิจที่อยู่ในพื้นที่ หรือภาคธุรกิจที่มี solution ในการตอบโจทย์นะครับเราก็กำหนดไว้ทั้งหมด 7 ด้านนั่นแหละ ทั้ง economy living people safety นะครับ energy environment governance แล้วแต่นั่นการตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็ดูว่าใครจะเป็นคน provide solution ถ้าถามน้องมี่ว่าเอ้ยถ้าคน provide solution คือภาครัฐฝ่ายเดียว มันคงไม่ใช่นะแล้วโลกที่พัฒนาแล้วหรือ develop แล้วเนี่ยมันเปิดโอกาสให้เอกชนหรือประชาชนมีส่วนร่วมกับการพัฒนาพื้นที่หรือโอกาสทางธุรกิจ ย้อนกลับไปเมื่อกี้นี้ ที่บอกว่าเขาเฝ้าระวังหรือกำลังทำงานในการดูแลตัวเองว่าจะหาโอกาสทางธุรกิจอะไร Smart City เนี่ยแหละมันก็คือพื้นที่ที่ทำให้เขามีธุรกิจนะครับตัวอย่างเช่นเราทำบางอย่างเนี่ยมันเห็นโอกาสในการจัดการพื้นที่ที่เรียกว่าใช้ local delivery ที่ใช้วินมอเตอร์ไซค์เพื่อบริการ ร้านค้าในพื้นที่นะครับที่เห็นแถวแถวชลบุรีสัตหีบมี สตาร์ทอัพก็ไปนั่งคิด solution ไม่ต้องคิดการใหญ่จะทำไงให้พื้นที่ตัวเองดีขึ้น ชาวบ้านก็ลดต้นทุนตัวเองได้เขาเรียกว่า cost reduction นะครับมีการจัดการทรัพยากรของตัวเองได้ในพื้นที่มันก็smart ขึ้นแหละนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่สตาร์ทอัพเนี่ยพยายามเข้าไปสู่ในโครงการ Smart City วันนี้เนี่ยเราประกาศไปว่าใครมีเจตนารมณ์อยากจะให้ตัวเองนั้นเข้าสู่กระบวนการที่จะให้มัน smart ขึ้น smart ขึ้นก็คือไปเรื่อยๆ เป็น infinity ไม่รู้จักจบเนี่ยนะครับก็มีตั้งประมาณสัก 40 พื้นที่ 40 พื้นที่ที่มาจากประมาณสัก 20 กว่าจังหวัดนะครับ 26 27 จังหวัด มีความประสงค์ทั้งระดับที่เป็น local เอง ระดับอบตอบจเป็นพื้นที่ของเอกชนด้วย และเป็นพื้นที่ของภาครัฐในระดับของจังหวัด มากันบอกว่าผมยกมือว่าผมอยากให้จังหวัดหรือพื้นที่ของผมเนี่ยมันดีขึ้น แต่คำว่าดีขึ้นไม่ได้หมายความว่าเทคโนโลยีแบบโอ้โหจ๋าแต่ว่าดีขึ้นในการที่ประชาชนหรือคนในพื้นที่ผมเขาสะดวกสบายแล้วมีการอยู่ดีมีสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ
ค่ะ อีกอันนึงที่เพิ่มเห็นโครงการอันนึงที่น่าสนใจมากๆ คืออย่าง การทำ government เทคโนโลยีค่ะ อย่างปีที่แล้วมั้งค่ะหรือว่าต้นใช่ปีที่แล้วที่มีการทำพวก hackathon กับฝั่งของกรมสรรพากรใช่ไหมคะ เรามีโอกาสจะได้เห็นโครงการแบบนี้เพิ่มขึ้นหลังจากนี้บ้างไหมคะ
อ๋อตอนนี้ค่อนข้างเยอะนะ ความจริงมันติดช่วงจะบอกว่าโควิดก็ลำบากหน่อยนะคราวที่แล้วตอนก่อนโควิดเนี่ยมีหลาย กระทรวงที่เข้ามา matching กับสตาร์ทอัพนะครับ คราวที่แล้วมีทางกระทรวงกลาโหม เราก็พยายามพาสตาร์ทอัพอีกฝั่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับหรือแม้แต่ solution ที่อาจจะช่วยกลาโหมได้มาเจอกัน ก็ตกลงว่าในอนาคตเราอาจจะมีตัว Startup Hackathon คล้ายๆการตอบโจทย์สรรพากรนะครับ กระทรวงเกษตรเองก็เหมือนกันอยากจะมี hackathon เหล่านี้ในการ matching กับสตาร์ทอัพที่ทำพวก Agritech หรือการทำที่จะเป็น Travel Tech เชื่อมโยงกับ Agritech แล้วก็จะเอาสตาร์ทอัพเหล่านี้เนี่ยเวลาเราไปคุยกับเขาจะได้เกิดการดำเนินงานต่อแต่เพื่อมันติดเรื่องโควิด คิดว่าในอนาคตเนี่ยภาครัฐค่อนข้างจะเข้าใจมากขึ้น มีการตอบโจทย์ความต้องการของภาคประชาชนเยอะขึ้น แล้วก็มีการส่งเสริมให้สตาร์ทอัพที่เป็นภาคธุรกิจเนี่ยมีการเติบโตได้ โดยผ่านกระบวนการที่ภาครัฐเป็น facilitator มากขึ้น depa เองก็จะเป็นคนประสานให้เกิดกระบวนการเหล่านั้นนะครับ ล่าสุดเองไม่ใช่แค่เฉพาะภาครัฐ เอกชนเองก็ยกมือเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าเขาเรียกว่าสมัยก่อนเราเรียกว่า corporate venture นะเอาสตาร์ทอัพมาแล้วก็มา pitch หรือมานั่งแล้วก็ corporate นั่งฟังซื้อ แต่นี่เหมือนกันพวกเราบอกเอ้ยผมไม่ได้ซื้อแต่ผมอยากใช้บริการนะมีใครมาช่วยทำให้ได้มากขึ้น ก็อาจจะมีกลุ่ม corporate ที่เขาเรียกว่าเป็นขนาด M size อยากจะทำ hackathon ในการให้โจทย์กับสตาร์ทอัพตัวอย่างเช่นเมื่อวานนี้นะครับก็มีกลุ่ม corporate ประมาณสัก 7-8 ราย เดินเข้ามาหา depa บอกว่าเป็นไปได้ไหมที่ผมให้โจทย์จากฝั่งผม ว่าจริงๆฝั่งผมเนี่ยทำเรื่องของโลจิสติกอยู่นะครับมีปัญหาอย่างนี้มากเลยนะครับผมต้องการจะเอาโจทย์เหล่านี้มาให้สตาร์ทอัพช่วยคิดทางระบบ payment ระบบการให้บริการการเปลี่ยนแปลงจากตัวเองที่อยู่ในโลก physical เข้าสู่แพลตฟอร์มของการทำงานกับภาคประชาชนมากขึ้น สิ่งเหล่านี้เรามองภาพว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เยอะขึ้น วันนี้เรารอจังหวะนะครับและคิดว่าจะดำเนินการต่อเนื่องทั้งภาครัฐ แล้วก็ทั้งภาคเอกชนที่เป็นตัว request เรามาด้วยครับ
ค่ะ สุดท้ายอยากจะให้ทางผอ.ช่วยฝากอะไรให้กับกลุ่มสตาร์ทอัพนิดนึง เพราะตอนนี้ก็เรียกว่าเผชิญวิกฤตนะคะ เหมือนแล้วก็เหมือน SME ค่ะ ก็คือเผชิญกันหมด แล้วก็พยายามแบบต้อง utilize asset ที่มีอยู่ บางทีก็ต้องยอมรับว่าบางทีก็ต้องเริ่ม downsizing หรือว่าไม่รู้ว่าจะไปต่ออย่างไรค่ะ อยากให้ผอ.ช่วยฝากอะไรกับพวกเขาว่าจะปรับตัว ในวิกฤตครั้งนี้ ซึ่งยังไม่รู้อีกยาวแค่ไหน
ครับในวิกฤตที่เราเกิดขึ้นผมว่าทุกๆ ครั้งเนี่ยเราเจอ crisis มาเราก็ผ่านมาได้ตั้งแต่ ยุคต้มยำกุ้งกับแฮมเบอร์เกอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ในยุคนี้มันเป็นยุคที่อยู่ใกล้ตัวเรา สิ่งหนึ่งที่ผมอยากกำลังพยายามผลักดันถ้าสำเร็จเนี่ยเราพยายามอยากจะทำให้เกิดตัวเขาเรียกว่าเป็น strategic alliance ของการดำเนินการร่วมกัน ดำเนินการร่วมกันให้เกิดต่างคนต่างมีธุรกิจนะครับแต่ถ้ามันดำเนินการร่วมกันแล้วผลักดันให้เมืองไทยมันมีsuper app สามารถดำเนินการได้ภายใต้บริบทหรือบทบาทของแต่ละคน มันจะทำให้เราอยู่รอดได้ แต่ถ้าเรายังแยกทางกันไม่ดำเนินการในเชิงของ strategic alliance เนี่ยเราอาจจะอยู่ในภาวะที่เราต้องแข่งขันกันเองด้วย และยังต้องแข่งขันกับคนอื่นด้วย และยังต้องเจอกับ factor หรือปัจจัยที่เราไม่รู้ว่าจะยาวนานขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยคืออยากจะชวนพี่น้องสตาร์ทอัพนะครับว่าถ้าเราชงสำเร็จในเรื่องของการขับเคลื่อนครั้งนี้นะครับสถาบันสตาร์ทอัพเอง จะต้องขอความอนุเคราะห์จากพี่น้องสตาร์ทอัพทุกคนมาช่วยกันทำเพื่อประเทศไทย มาช่วยกันทำเพื่อตัวเราเอง ให้เกิดการทำงานที่เป็นของคนไทย และสามารถที่จะยืนผงาดได้ว่าเมืองไทยก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน
ค่ะได้ขอบพระคุณผอ.มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
Techsauce, sparking innovative thoughts.